ลิลลี่ สบายใจ เจนนี่คืนดีกับแม่แล้ว เผยกฎเหล็กที่พี่สาวตั้งไว้ คนกลางสบายใจ ลิลลี่ดีใจ เจนนี่คืนดีแม่ แฮปปี้ พี่สาวไฟเขียว สนับสนุนความรักกับนักร้องใต้ ดราม่ารายวันเป็นหัวข้อสนทนาในโซเชียลตลอดเวลาสำหรับเรื่องราวปมดราม่าของครอบครัวได้หมดถ้าสดชื่น ล่าสุดน้องสาวคนเล็ก ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาอัปเดตเรื่องบ้านเก่าหลังเจ้าปัญหา ที่เคยมีประเด็นร้อน คุณแม่ปล่อยให้ถูกยึด ร้อนถึงพี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ต้องหอบเงินล้านส่วนตัวมาซื้อบ้านคืนให้ งานนี้เล่าต่อในฐานะคนกลาง ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม ช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม กับพิธีกรตัวแม่ พี่หนูแหม่มสุริวิภา ถึงสถานการณ์ปัจจุบัน แม่และพี่สาวกลับมาจูบปากคืนดีกันเรียบร้อยแล้ว พร้อมเรื่องหัวใจเจ้าตัวที่ตอนนี้เบ่งบานสุดๆ ถามถึงเรื่องแม่กับพี่เจนนี่ ตอนนี้เขาคุยกันหรือยัง ตอนนี้คุยกันแล้วค่ะ แล้วเรารู้สึกยังไงในฐานะที่เป็นคนกลาง ดีใจค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องส่งข้อมูลผ่านเรากันไปมา เพราะพี่เจนก็ฝากหนูไปบอกแม่ แม่ก็ฝากหนูไปบอกพี่เจน ก็ดีใจที่เขากลับมาคุยกัน เป็นห่วงอะไรพี่เจนนี่บ้าง เป็นห่วงร่างกายและสภาพจิตใจเขา พี่เจนไม่ไหวเพราะว่าลูกสอง และก็ทำงานเยอะไม่ว่างด้วย ล่าสุดก็ลงไปช่วยน้ำท่วมอีก พี่เจนคนเดียว พี่เจนไม่สบาย ลูกสองคนไม่สบาย คือมันถึงขั้นที่ต้องบอกว่าพี่เจนไม่ไหวจริงๆ เราเป็นห่วงพี่เจนด้วย เป็นห่วงหลานด้วย ในสายตาของลิลลี่ พี่เจนเปรียบเหมือนอะไร เหมือนพ่อ เพราะว่าหนูเกิดมาเท่าที่จำได้ พ่อเคยเลี้ยงหนูนะ แต่พ่อเลิกกับแม่ ภาพที่เห็นคือหนูเห็นแม่กับพี่เจนมาตลอด ผ่านความลำบากมาตลอด ก็เป็นพี่เจนกับแม่กับหนูที่เรารู้กัน เราผ่านอะไรกันมาบ้าง พวกเรารู้กันดีที่สุด จะพูดกับพี่เจนตลอดว่าพี่เจนเหมือนพ่อ เวลาเขาด่าอะไรเหมือนพ่อแม่เรา เขาไม่ใช่แค่พี่สาว เป็นให้ได้ทุกอย่าง ไม่เคยจะปล่อยให้หนูลำบาก ได้เรียนรู้อะไรจากพี่เจนบ้าง เรียนรู้ทุกเรื่องเลยค่ะ เรียนรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต หรือว่าการทำงาน หรือว่าการเก็บเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักที่เขาเป็นห่วง กฎเหล็กอะไรบ้าง เรื่องความรักที่พี่เจนเป็นห่วง ต้องพามาให้ครอบครัวดูด้วย ห้ามไปคบกันสองคนต่อให้คบกันหลายปี จะแต่งงานแล้วนะ แต่ไม่พามารู้จักคือไม่แน่นอน พี่เจนจะเช็คและขอดูก่อน แกรู้แล้วว่าคบคนนี้เขาจะรู้ เพราะว่าพี่เจนเพื่อนเยอะ จะมีสายรายงาน ถ้าน้องคนนี้เจ้าชู้ พอคนนี้ไม่ให้คบให้เลิก กับแฟนคนปัจจุบันพี่เจนโอเคไหม โอเคค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนทำงานด้วย พี่เจนโอเค เพราะว่าเขาเป็นนักร้องด้วย เป็นนักร้องในภาคใต้ที่พี่เจนรู้จัก เขาเคยไปเล่นตลกกับป๋าเอกชัย ก็อาจจะรู้จักเป็นพิเศษนิดนึง